เนี่ยเขาไล่สีสวยเนาะเขาวางสัดส่วนกันดูมีสีชมพูมีแดงมีเขียวสวยมากม่วงครบทุกสีเลยอ่ะ colorful เลยอ่ะ สวยงามคนเยอะด้วยนะ อันนี้เป็นประเภทหัวเนาะ เป็นประเภทหัวนี่สีส้มนะคะสวยมากนะคะ ลงไปตรงบันไดนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้านะคะนี่ ทางเข้านะคะเราจะเดินบันไดนะคะอันนี้เขาบอก นี่มุมนี้นะคะ นี่มาแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะแอบน่ากลัวนะคะสูงๆนะคะนี่เลย ขาสั่นนะ ขาสั่น ของจริงเนาะของจริง
เออเหมือนกระดาษอะ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนกระดาษที่เขาทำเนาะ เหมือนกระดาษเลยนะคะทุกคนสวยมากเลยนะคะนี่เราใส่ชุดผ้าไทยมา สวยงาม
อันนี้เขาให้ไม่ใหญ่
เออสวยงามมากนะคะ นี่เลย สีชมพูแล้วเธออะไรอะดอกอะไรวันนี้เรามาที่ Garden by the Bay นะคะ เราจอดรถแล้วจะ จะขึ้นไปนะคะ Garden by the Bay จุดนัดพบนะคะ วันนี้ก็คือทุกคนจะมางานนิทรรศการนะคะดอกกล้วยไม้นะคะที่แบบทางสถานทูตนะคะได้จัดได้จัดขึ้นมานะคะนี่ อ่าแล้วก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะของ Garden by the Bay นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเป็นยังไงบรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่จอดรถนะคะทุกคน กำลังจะเดินขึ้นไป จุดนัดพบนะคะ แปดโมงยี่สิบนะคะของวันอาทิตย์เช้ามาก นะคะนี่ Garden by the Bay ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินไป จุดนัดพบนะคะ เราใส่ชุดผ้าไทยมานะคะตอนนี้คนยังไม่เยอะ คนยังไม่เยอะก็จะ ยังไม่ยังยังไม่ค่อยมีคนมองแต่ขากลับมานี่คนเยอะคนน่าจะมอง ว่าเราใส่ชุดอะไร นี่นะคะเข้ามาแล้ว โอ้โห เข้ามาข้างในเย็นเลยอ่ะ อันนี้ทางเข้านะคะของโดม สวยมาก อันนี้เราใส่ชุดไทยมา เย็นๆเลยโอ้โหอันนี้คือโซนของไทยนะคะกล้วยไม้ สวยมากเลยอ่ะอือหือ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ท่านที่ ข่าวเปิดงานเหรอ เปิดงานเหรอ
ชลอวรแก้วค่ะ ยักษ์ของเราซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว ขอบคุณการได้เองครั้งหนึ่งนะคะที่กรุณาร่วมกัน ว่างานนี้จะจะสิ้นสุดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ได้มาทันเวลาพอดีนะคะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นกล้วยไม้พิเศษที่ที่มีในประเทศไทยเท่านั้นอันนี้นะคะก็จะมีก็จะเหี่ยวเฉาไปบ้าง
อ๋อรองเท้านาลีรองเท้านารีใช่รองเท้าใช่ใช่รองเท้านาลี
ที่เหลือ ใช่ใช่
ภาษาอังกฤษเลย ยาวยาว ใช่รองเท้านาลี
อ๋ออันไหนที่มีที่ประเทศไทยอันนี้ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ค่ะรองเท้านาลีบอกชื่อรองเท้านารี
อ๋อรองเท้านาลี
อันนี้มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะกล้วยไม้นี้ชื่อภาษาไทยเรียกว่ารองเท้านาลี
อ๋อ มันมีมันมีไทย
อันนั้นใช่ไหม สวยมาก
ภาพ ไทย สวยมาก สวยมากเลยนะคะ สีม่วง ดีเนาะเอาภาพไทยๆอันนี้คือแบบความเป็นไทย มาก นะคะก็สวยงาม อือหือ ภาพบรรยากาศนะคะนี่ข้างใน สวยงามเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้ โอ้ ทางขึ้นนะคะอันนี้จัดงานนะคะนิทรรศการกล้วยไม้นะคะแบบ อ่าก็เรียกว่าอะไรนะแบบอ่ากิจกรรมพิเศษนะคะนี่เข้ามาจัดในนี่นะคะโดยอ่า ทางสถานทูตไทยในสิงคโปร์นะคะทุกคนนี่จัดดีมากนะคะสวยงามสวยงามมากนะคะอืม นี่นะคะ มีทางขึ้นวัดด้วยเราต้องใส่ชุดผ้าไทยมานะคะวันนี้ นี่ นี่ค่ะทาง feel เหมือนเราไปวัดเลยอ่ะมีพญานงพญานาคนะคะนี่แหละ อืม นี่นะคะ โอ้โหสวยงาม เนาะ
ฉันคือดีใจเขาแบบว่า
อืมสวยสวยค่ะสวยอันนี้คือแบบเรามองลงไปข้างล่างแบบสวยนะคะถือว่าทำดีนะคะพี่
ใช่ที่ก็ว่าเขาทำ
เนาะ
ตั้งใจทำจริง
อันนี้คือของสถานทูตคุยกันเองเลยใช่ไหมคะดิวใช่ไหม
แล้วก็สถานทูตแล้วก็ดีลกับทางการมาเหมือนเขาทุกๆปีหรือสองปีก็จะมี
อ๋อ
connection กัน
เขาก็ <laughs> สวยมาก ถ่ายวิดีโอ กล้วยไม้
ที่ฉันก็เยอะเลย We get water on the way
นี่นี่นี่ อันนี้ของของอะไรนะของไทยนี่ทำแบบนี้เลยโอ้โห นี่สวย มากนะคะ นี่เราก็ขึ้นมา ข้างบน สวยงาม สวยงามมาก มีแมงมุมอยู่ตรงนั้นด้วย เราจะพาเดินลงไปตรงบันไดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้านะคะ นี่ ทางเข้านะคะ เราจะเดินบันไดนะคะ อันนี้เขาบอก นี่มุมนี้นะคะ นี่มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้ นะคะแอบน่ากลัวนะคะ สูงๆนะคะ นี่เลย ขาสั่นนะ ขาสั่น เนี่ยขาสั่นไหมอย่ามองลงไปข้างล่าง แล้วก็แอบกลัว นี่ สวยงาม นี่นะคะ เป็นโดม นี่เราเดิน เราเดินอยู่นะทุกคน อืม โอเค ดู เอาดิ ไว้โอ้โห นี่ดูแบบค่ะ โอ้โหสวยงามนะคะ อันนี้คือแบบโดม อืม
เห็นลูกไหมน่ะเห็นลูกไหมน่ะดูลูกที่สองเรา ดูลูก ดูลูกก่อน ไม่ไม่ส่งเข้าไปในนั้นนะส่งเข้าไปในนั้น
นี่นะคะ ก็เดินมา อยู่ตรงนี้แล้ว นี่เดินลงก่อน โอเค เราเจอกลุ่มเราแล้วนะคะ ลักษณะกลุ่มเราจะขาดตอน <laughs> สวย อันนี้จะเป็นแบบอีกโดมหนึ่งนะคะ โดมนี้จะเป็นพวก พวกเอ่อกระบองเพชรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ โดมนี้ นี่ เราก็ใส่ชุดผ้าไทยนะคะ เรามีสติกเกอร์เราไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ วันนี้เราเข้าสองโดมได้สบายๆชิวๆเลยนะคะ เดินเข้าออกได้ ขอบคุณสถานทูตไทยมากๆเลยนะคะ โอเค นี่ อันนี้ข้างบนภาพบรรยากาศ สวยงาม ต้นไม้นะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นแบบโดมต้นไม้นะคะ หายากนะคะ จากในต่างประเทศนะคะเขาก็จะทำองค์ทำแอร์นะคะ ให้ให้อยู่นะคะ ต้นไม้ สวยงาม
Your job is to take a photo and show your brother.
อ่า
โอ้ตรงกลางนั้นก็สวยมาก
อืม ทำดีนะวิทิวลิปสวยสวยฮะ อุ้ยเหมือนของปลอมเลยอะ
เอ้ย
แต่นี่ของจริงนะ เหมือนดอกกระดาษเลยอะ
เนาะแต่บอกว่ามันของจริงนะดิ
ใช่ค่ะ มันอันนี้ของจริงนะ สวยอะ สวยมาก ของจริงนะคะเนี่ยทุกคน
ของจริงของจริง
เออของจริงสวยอะ เหมือนกระดาษเลยเนาะ นี่ทิวลิป
จริงๆเรามาวีฟี่กันหน่อยไหม backdrop สวยสวย
ได้ใช่ค่ะ โหสวยมาก
สดชื่น
ของจริงเนาะของจริง
เออเหมือนกระดาษอะเอาจริงๆเหมือนกระดาษ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนกระดาษที่เขาทำเนาะ เหมือนกระดาษเลยนะคะทุกคนสวยมากเลยนะคะนี่เราใส่ชุดผ้าไทยมาค่ะ สวยงาม
อันนี้เขาให้ได้ใหญ่
เออสวยงามมากนะคะ นี่เลย สีชมพูแล้วคืออะไรอะคะดอกอะไรสีชมพูเนี่ย
อันนี้สวยแบบ สวยชอบที่ชอบสีแนวนี้มากๆเลย
เขาเรียกว่าดอกอะไรคะเนี่ยทำไมมัน
ก็น่าจะพวกเครือทิวลิปนะ
ใช่ไหม
เออสวย
มันเหมือนกระดาษเลยอะ
อืม
นะ
อืม
โอ้โห ดูหน่อมันก่อนดิ สวยงาม อืม อันนี้คือหัวมันนะหัวเหมือนหัวหอมเลยอะ
ใช่ใช่แล้วเคยไปที่สวนทิวลิปที่เนเธอร์แลนด์อ่ะเขาขายหัวหนึ่งอ่ะหัวหนึ่งประมาณ
อ๋อ
สามเกือบสามสิบยูโรอ่ะ
โอ้
หัวเดียวนะ กลับมาก็ปลูกไม่ได้อยู่ดี
ใช่ นี่นะคะทุกคนเป็นหัวหัว หัวเหมือนหัวหอมเลยนะคะ สวยมาก อันนี้สีม่วงนะคะ ปลูกในไห อันนี้คือดอกเขานะคะ หัว อันนี้สวยมากเลยค่ะ
น่ารักอ่ะมันมันตะมุตะมิอ่ะ
เนาะ ใช่เนี่ยเหมือนเขาไล่สีสวยเนาะเขาวางสัดส่วนแบบมือมีสีชมพูมีแดงมีเขียวสวยมากม่วงครบทุกสีเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
colorful เลยอ่ะ
ใช่
สวยงามคนเยอะด้วยนะ อันนี้เป็นประเภทหัวเนาะ เป็นประเภทหัวนี่สีส้มนะคะสวยมากนะคะ สวยมากนะทุกคนดอกมันดอกมันงุ้มลงอ่ะเออ นี่อันนี้ก็เป็นประเภทหัวเหมือนกันนะเนี่ยนี่ สวยงามดอกไม้แปลกๆนะคะสีส้มนะคะ อันนี้ก็สีขาวม่วงที่สวยมากเหมือนกันนะคะนี่ ขาวม่วงสวยมากของแท้นะคะทุกคนไม่ใช่กระดาษนะคะดิ สวยงาม อือหือ เดี๋ยวให้ดูนะคะตอนนี้เราอยู่ในโดมนะคะนี่ ใส่ชุดผ้าไทยเหมือนเดิมนะคะนี่ <laughs> อ่ากลุ่มคนไทยน่าจะสลายม็อบแล้วนะคะ เออ แต่ตอนนี้คนกำลังแบบถ่ายแล้วนะคะคนก็เข้ามาเยอะมากนะคะตอนนี้ มากมาย โดมใหญ่นะคะ อีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งจุดนะคะที่นักท่องเที่ยวชอบมานะคะ ทิวลิปเหมือนเดิมไหม
ไม่น่าจะใช่แล้วนะคะ ว่าทิวลิป
นั่นแหละทิวลิปมันจะเป็นหัวเนาะอันนี้เป็นพุ่มเนาะ
ใช่ มันเป็นถ้วยๆอ่ะน่ารักอ่ะ
เหมือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงเลยอะ สวยสวยนี่เป็นกระถางไว้เลยก่อนที่เขาจะไปลงดินไง
เขาคงจะมาแบบต่อคิว
เหมือนหัวหอมจริงๆเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนลูกอย่างนี้เลยเหมือนหัวหอมหัวหอมขาวอะค่ะ
ฮะ เออ เออใช่ใช่ใช่ โอ้โห
แต่จำได้หัวมันแพงมาก
ฝากคลิปนี้นะคะทุกคนฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้พามาเที่ยวนะคะ Gardens by the Bay นะคะสองโดมนะคะอ่าทั้งสองโดมเลยของสิงคโปร์นะคะวันนี้ก็จะเป็นพวกนิทรรศการอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้นะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไปแล้วนะคะนี่ เราเวลาจะมาเที่ยวต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นช่วงไหนที่เขาจัดโชว์งานดอกไม้แบบไหนนะคะหรือว่าเขาจัดอะไรข้างในโดมนะคะเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้นะคะเคยมา <laughs> นานมากค่ะประมาณหกปีที่แล้วเขาจะมีพวกพวกต้นกระบองเพชรแบบต้นกระบองเพชรก็คือจะเป็นแบบกระบองเพชรทุกอย่างแล้วแบบเยอะมากนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวอันนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นของ เอ่อดอกกล้วยไม้นะคะก็จะเยอะหน่อยเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอันนี้เราเป็นทางออกนะคะเราเดิน เดินออกไปแล้วนะคะก็จะมี ก็จะมีรูปดอกไม้นะคะ อย่างนี้ให้ดูเลย นี่ค่ะ สวยงาม อื้อหือทางเดินทางออก